สดเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ มาจากทางไหนล่ะครับ
มาจากบ้านหนองหมูครับ
อ๋อดอนหมู
ครับ
สกลนครนะครับ
น้องดงหลวงนี่แหละจ้ะ
ดงหลวงอ๋อ ครับ มาไกล พอสมควรเนาะ มาบ้านลุงพลแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าแกก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสู้ๆ
ครับ อ๋อเป็นกำลังใจลุงพลเนาะ
จ้า
อย่าลืมติดตามช่องธนวัฒน์ Channel นะ
จ้า
ครับครับ
ครับ
อันนี้ไลฟ์สดครับ อันนี้ไลฟ์สดครับ ครับขอบคุณครับ ไปแล้ว FC
ไปกรุงเทพครับตอนนี้รอมาตรงนี้
ดูหมายเลขท้าย FC มาเยี่ยม 1ทผู้เท่าททหาร 5836 กทม กรุงเทพมหานครนะครับ
โอ้ยมันก็หนังส้มหนังวัวเผา ก็จะไปขายเมื่อวานไปขายไปตามหอ สวัสดีครับ กับข้าวบางหอมมาก
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ FC นะครับ แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาที่บ้านของลุงพลนะครับ แต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่บ้านตลาดน้อยของลุงพลนะครับ ตลาดน้อยของลุง เนี่ยตลาดน้อยของลุงนี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอหมวกก่อน รู้สึกว่าเช้านี้อากาศจะร้อนมาก ครับผมต้องใช้หมวก พอใช้หมวกไม่ไหวครับ ร้อน ฮ้อนอีหลีครับฮ้อนอีหลี ครับ มีเสื่อจากน้องจาก ย่าอาชินะครับ โปรโมทหน่อยเสื้อนี่
จ้าเบอร์ใหญ่
โปรโมทหน่อยครับคุณย่า
เบอร์ใหญ่ก็มีแล้ว
โปรโมทเลยครับ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
จ้า
โปรโมทได้เลยพูดเลยครับ ตอนนี้พูดเลยเอาแล้วออกจากปาก
ไซส์ใหญ่ก็มีแล้วสีดำสีอะไรก็มีแล้วค่ะมาเมื่อวาน ช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ
ครับ เอาไว้ให้ผมด้วยนะ
จ้า
XL นะไซส์ XL
ไซส์ XL จ้ามีจ้า
ครับ ไซส์ XL ของผม
นะคะ ที่อุดหนุนย่า
ครับครับ เอาไว้ให้ผมด้วยไซส์ XL
จ้า
2 ตัวแล้วก็ไซส์ L 1 ตัว
จ้าจ้า ได้แล้ว
สีนี้ผมยังไม่ทราบ เดี๋ยวผมไปอ่านดูคอมเมนต์นี่ดูอีกทีหนึ่งนะ
จ้าจ้าได้จ้า
L 1 XL 2
โอนได้ไหมโอนทางธนาคาร
ได้
โอนเนาะโอนบัญชีเนาะไม่โอนบัญชีไง
โอนบัญชีได้
เพราะว่าเงินสดอาจจะไม่พอ
จดไว้ก่อนเบอร์เพอเนี่ยว่ะ
ได้จ้ะ
นะครับ
เบอร์เพอเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยว XL แล้วก็ L XL 2แล้วก็ L 1
จ้า เช็คไว้ให้เลย
ตลาด
จ้าจ้า นี่ก็หอยนะคะ ถ้าใครสนใจหอยป่าหอยเขา เชิญเลยนะคะ ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ
หอย หอยอะไรหอยภูเขาใช่ไหม
หอยภูเขาค่ะ เป็นหอยหอม
อ๋อ
กินแล้วอร่อย
เนี่ย FC เข้ามาดู8 93 คนแล้วตอนนี้
จ้าจ้าจ้า
จ้าเอาไป
ขอบคุณมากครับ FC นะครับที่เข้ามานะครับ
จ้านี่ก็เห็ดหอมนะจ๊ะเห็ดไทยเห็ดหอม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ปิ้งแล้วก็มีสำเร็จแล้วก็ได้
นี่ก็จะเป็น ผลไม้พื้นบ้านนะครับ เป็นกล้วย เนี่ยแม่ค้าสวยด้วย <laughs>
มื้ออื่นนี้เราลงถังน้ำแข็งอยู่เลย เอาน้ำแข็งมาเอาถังน้ำแข็งมาลงอยู่
ใครอยากจะเสี่ยงโชคนะ ลอตเตอรี่ วันนี้มีแผงเดียวอะดิพี่มาแผงเดียวบ่วันนี้
มาแผงเดียวสักลอตเตอรี่ พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
มาแผงเดียว เลขไหนดังตอนนี้
8998
โปรโมทได้เลยตรงนี้
มาเลยครับ ศักดิ์ดงหลวงลอตเตอรี่มาแล้ว
<laughs> ปิดหน้าปิดตาปานโจรนะเจ้า
อาชีพโจรเก่า
ไม่หนาเขาย่านเขา
ไอ้แตนไอ้เพิงมาบินมาตำตาเมื่อวานนี่
ครับสวัสดีครับป้าแมงครับ สวัสดีครับน้องจิตตาครับ
ช่วยลงให้หลายท่านหลายคนลองลงไล่ๆดูนะครับก็จะลองฝากขอ ผมไม่ได้ลงเดี๋ยวการรบกวนอย่างเราไม่จะขออนุญาตแกนะครับแต่ของป้าตอนไม่ลองในผมลงไปเลย
สวัสดีน้องบีบีโบบายนะครับ
ผมก็ลงนะครับมันก็ขอไปในเฟซบุ๊กผมนะครับ
สวัสดีครับน้องหนูนานะครับ
ขอในช่องแชทแล้วผมจะวางให้นะครับเบอร์โทรอะไร ไม่งั้นจะโทรไปรบกวนจะเกินไปแต่เบอร์เดียวกันนะแต่ก็ไม่เป็นเบอร์เดียวกัน ถ้าไม่เป็นเบอร์อยู่ในบ้านเดี๋ยวจะมือว่าครับ เราจะให้เราลากไปด้วย ผมก็เลยอยู่ข้างนอก ตรงที่ต่อเติมมา
สวัสดีครับคุณน้ำฝนครับสวัสดีครับแชร์ข่าวเด็ด ข่าวดังนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ที่แอบอยู่ด้วยก็ เดี๋ยวพาดูรอบๆบ้านของลุงพล อันนี้รถของลุงพลเนาะ รถเดี๋ยว ให้มาดูรถของลุงพล เพื่อบางท่านอาจจะอยากจะเสี่ยงโชคเนาะ 3127นะครับ รถลุงพล ก็ มีมอเตอร์ไซค์ เพิ่ง มอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้ทะเบียนออกใหม่ อันนี้ก็ เป็นด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะ ด้านหน้าของหน้าบ้านของลุงพลก็ปรับที่แล้ว เอาไว้เป็นที่สำหรับ เป็นที่จอดรถบ้าง แล้วก็อาจจะเป็น อนาคตอาจจะเป็นตลาดครับ
กินกล้วยแล้วเรื่องยากๆมันจะได้กินกล้วยสาธุให้ได้ตังค์ไว
กล้วยเขียวลุงพล
ให้ดูบรรยากาศ
กล้วยลุงพลจนแก่ไป3 วันแล้วตอนนี้วันที่3คนไม่กล้ากินเพราะว่ายังเป็นสีเขียวๆมันที่กินสุกนะ
ครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีการไลฟ์ครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ทำเป็นให้มันอ้วนได้